สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันรู้ไหม
ฮาร์เบอร์เล
ฮาร์เบอร์แลนด์นะฟิวเจอร์พาร์ครังสิต
ทุกคนรู้จักสไลเดอร์กันไหมครับ
ว้าว
ทุกคนต้องกดไลค์ถึงผมจะลงไปข้างล่างนี่
อ๋อต้องกดไลค์ก่อนใช่ไหมครับเตอร์จะลงไปอ่ะกดไลค์แล้วกดแล้ว
ใช่ โอเค ไปเร็วๆไปต่อ เอ้ย
ไปสิไป นำไปเลย อุ้ยน่ากลัวน่ากลัวเอาไปไปไปป้าตามมาแล้วป้าตามมาแล้วไม่ต้องกลัว โอ้ทดสอบความกล้านะครับ แต่อันนี้เป็นสไลเดอร์ที่น่ากลัวมากเลยนะลูก หนูจะไปเลยเหรอ
ทุกคน ทุกคนกดไลค์คลิปนี้ไว้ด้วยนะ ว้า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 
เป็นไงบ้าง ป้าจะลงไปแล้วนะ โอเค
ไม่นอนนะคะ
ไม่นอนครับไม่นอนครับอุ้ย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  อุ้ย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  โอ้โห
แล้วก็ต้องเชียร์ผมด้วยนะว่าผมจะ
เชียร์น้องวอเตอร์ด้วยใช่ไหมไปแล้วเชียร์หนูอยู่แล้วล่ะ บาย ว้าว ทางไหนต่อไปทางไหนต่อ เอาทางนี้ทางนี้นี่เอาไปไปไปวิ่ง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  โอ้โหไวมากลอดอุโมงค์ไปแล้วครับลอดอุโมงค์ป้าก็ไปทางนี้ครับโอ้โหโอ้โห
ทางนี้
ทางไหนอ่าไปไปไป
ทางนี้ มีชั้นสองด้วย
มีชั้นสองด้วยเหรอ เหนื่อย นี่ป้าแก่แล้วจริงแน่ๆเลยเนี่ยเอาไป one two ว้าว โซนนี้ก็โซนเด็กเล็ก เออนี่อะไรเนี่ยเบาะเหรอ โอ้โหนอนสบายเลย เหนื่อย โอ้ ลอยได้ลอยได้ครับ โอ้โหแม่นมาก อุ้ยเธอทำไรอะ แทมโบลีนโอ้ยเด้งดึงเด้งดึงดึงดึง อืม นั่งแล้วก็ปั่นไป
อันนี้ทางไป
ใช่ไปตามลูกศรเลย เออไปตามทางไปตามทาง เออเก่งมากเก่งมาก โอ้โหสุดยอดเลย
ขาหัก
เอออ่ะไปเดินไปหามาม้ากันลูกทางมันเยอะแยะไปหมด ฮาเบอร์แลนด์ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตครับ
โทรหามาม่าไหม
เตอร์บอกให้โทรหามาม้าครับแต่มาม้าเอาโทรศัพท์ป๊าป๊าไปครับ
เอ้า
<laughs> อ่ะเดี๋ยวเราจะไปเดินหาลูก ไปแล้วนะครับ
อยากอยาก
ไปแล้วนะครับน้องวอเตอร์ไปแล้วนะครับ วอเตอร์มาแล้ว
รอดูลูกไว้นะ
โอ้ ว้าวเอาขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
กันเล็ก
เออ อ่ะแล้วขึ้นไปทางนี้
โอเค
ใช่ไหม
ยากมากเลย
โอ้ย
แต่สำหรับ
ยากมากเลยใช่ไหมโอ้ยลำบากลำบน
แต่สำหรับคนตัวเล็กน่าจะง่ายนะ
โอ้
ผมอยู่นี่
เอออ่ะไปแต่ต้าถึงแล้วครับตะคริวกินเลยครับอ๋อ โอ้ย ไป วันทูว้าว สูงมากเลย หาจะรอดไหมเนี่ย ว้าว
สนุกไหมพ่อ
ทางขึ้นทางนี้ต้าไป
ไม่ได้
โอ้ โอ้อย่างยากครับ เหมือนเตอร์บอก เออ โอ้ย โอ้แต่โอ้เจ็บ อุ้ยเข้ามาดูสิครับเอามันอะไรเนี่ย เอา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 งงไปหมดแล้ว โอ้โอ้ย ไป one two ว้าวว้าวว้าว ว้าว ป่าไม่ลื่น ป่าไม่ลื่นด้วย โอ้โหดูท่าแบบ action มากเลยขึ้นได้ไหม ครับฟังเลย ไม่รู้อ่ะไป
ไม่ได้อะ
โอ้ยทำไมลำบากบนงี้เนี่ย
ปวดขา
เตอร์บอกปวดขาแล้วมา เอามาเตอร์มายืนตรงนี้
ไอ้ปวดขาหมดแล้ว
เออ เตอร์บอกไม่เล่นดีกว่า ทางมันเป็นอย่างเงี้ย ขึ้นยากมากเลย
ยากมากที่สุด
เออ ไปเดี๋ยววอเตอร์จะลงมาแล้วนะครับตรงนี้ชื่อว่า Biggie Star Tower Slide
ต้องกดไลค์คลิปนี้ไว้ด้วยนะ
เออ กดไลค์น้องวอเตอร์ด้วยนะครับเพราะว่าวอเตอร์ขึ้นมาเหนื่อยมากน้องวอเตอร์ไปแล้วครับกอดอกไว้
กดอยู่
เออเป็นไงบ้างข้างล่าง
สบาย
โอ้ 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 โอ้
รู้สึกยังไงบ้างอะ
เหนื่อยมากเลยนะครับโอเคถ่ายรูปก่อน เหนื่อยกันมากแวะกินน้ำก่อน ที่นี่ก็เบอร์เกอร์ชิ้นละประมาณห้าสิบบาทนะแซนด์วิช
อะไร
ส่วนข้าวก็กล่องประมาณเจ็ดสิบบาทนะครับ น้ำนี่ก็ยี่สิบสามสิบบาทไม่รู้เท่าไหร่จำไม่ได้
อยากไปเล่นต่อ
ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงแล้วนะเราเข้ามาตอนประมาณสิบโมงตอนนี้คนเริ่มเยอะแล้ว
มาที่ร้านขายไอติม
ขายเลยครับ ขายเลยครับไอติม
เอา เอาครับผมจะเอาเป็นรสช็อกโกแลต
เออขายไอติมกันแล้วนะครับ โอ้พี่เมย์ครับโอ้แจ๋วเลยครับโอ้ พี่หนึ่งครับ
เอาเดี๋ยวเก็บก่อนเก็บพวกนี้ก่อนเอ้ย
ล่วงเลยครับเอาเดี๋ยวผมปั่นตับสเต็กให้นะครับ
อันนี้อะไร
ทำสเต็กครับ เป็นปั่นปั่นพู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 น
ผมยังไม่ได้เลือกเลย
ใส่ซอสด้วยครับ ใส่ซอสครับใส่ซอส
เอาสเต็กกับชามันนี้ครับ
อ่ะ โอ้ ขอบคุณครับเชียร์ อืมตรงนี้มีที่นอนด้วย โอ้มีเตียงสำหรับเด็ก โอ้ นอนไหมลูก เตียงนอนได้นี่ครับ
นอน
โอ้โหนอนนะครับฮาเบอร์แลนด์นะครับนอนก็ได้ด้วย อ่าตื่นได้แล้วครับตื่นได้แล้วครับตื่นได้แล้วครับ ตำรวจมาแล้วครับ ใส่กางเกงสีฟ้าเสื้อสีเขียวนะครับแล้วก็มีไม้เรียวเหมือนครูบอดี้เลยนะครับเด็กชายคนนี้ โอ้โหนี่ห้องของครูบอดี้นะครับห้องสำหรับเด็กพอดีเลย โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้บาร์บีคิวมาแล้วครับ โอ้ใส่ซอสด้วยครับใส่ซอสด้วยครับโอ้ น่ากินมากเธอทำอะไรบาร์บีคิวไหมลูก หิวนะครับรอ รอน้องวอเตอร์อยู่เลิกเล่นแล้วก็จะไปหาข้าวกินกัน นี่จะบ่ายสองแล้วยังไม่กินข้าวเลย เออ อะไรครับเนี่ย
ปลาไง
โอ้มีปลามาเสิร์ฟแล้วครับ เออหาปลามาให้กินครับได้หัวปลามาหนึ่งชิ้น อิ่มแล้วครับทั้งหมดเท่าไหร่ครับเช็คบิลเลยครับอาหารทั้งหมดเนี้ยครับ
เอออันนี้คือบ้านฉันไม่ไม่เช็คราคาบ้านฉัน
อ๋อไม่คิดราคาใช่ไหมครับ
มื้อนี้อร่อยไหมครับ
อร่อยมากเลยครับเป็นมื้อที่อร่อยมากนะครับโดยเฉพาะคุกกี้อันนี้นะครับแล้วก็ อันนี้นะครับเหมือนเลยครับเหมือนอึแมวมากเลยครับ
มาละ เตอร์ไปแล้วนะ
ไปได้ไหม
แม่
เดินให้ป้านำไปก่อนหรือเตอร์นำ
Secondly, use separate utensils to make sure you have good.
หืม ป้านำก่อนได้ไหม
一起来加入我们的员工吧。
ฮะ
你知道要怎么
ไม่รู้เหมือนกัน
必须做到四件事：一、用新鲜煮食物，确保良好的卫生。
เราไปไม่ได้แล้ววะ มาแล้วป้าอยู่นี่แล้วถึงแล้วถึงแล้ว
要勤洗手。四，在做出之前，
ถึงแล้ว
不当做。
มีทางสไลเดอร์มาจะไปสไลเดอร์หรือไปทางอ่าทางนี้ทางนี้ เตอร์พาม้านำไป โอ้โห เออทางนี้ทางนี้ทางนี้การ เออเตอร์ไปทางนี้เตอร์ไปทางอุโมงค์นะครับ มาม้าไปทางธรรมดาครับแค่นี้ก็เหนื่อยจะแย่แล้วครับ ไปไหนทางนี้ ทางนี้ไป ไป ตามเตอร์ไปด้วย
ดื่มน้ำให้เยอะๆก่อนที่จะกลับไปเล่นอีก
ยากเปล่า
ได้ฝึกฝนมานานแล้วนะ
โอ้ฝึกฝนมาแล้วเหรอโอ้โห บันไดไม้ครับ ออกไปแล้วนะครับหมามามาสู้สู้เตอร์ลงไปแล้วนะครับ
ไม่ไปได้ไหม
ไปด้วยกันได้ไหมเนี่ย
ไป
มาไปแล้วครับ
ต้องไปเดี๋ยวนี้
มาสู้สู้บ๊ายบายว้าว
จนกว่าจะเต็มป่ะเดีย
ไม่รู้เหมือนกันเออเซนเซอร์ไว้ แล้วก็ลงมาใส่เลยมาแล้วเตอร์ เป็นไงบ้าง พอชอบวันนี้สุดแล้วเนี่ย รู้สึกมันเย็น เดี๋ยวฟ้าเล่นมายากลป่ะโอ้ โอ้ สนุกป่ะ เออโอ้ยเย็นเย็นเย็นเออ เออ อืม เล็งแม่นๆนะต้าโอ้ยโดนเปล่าโดนไหม โอ้โห เต็มเต็มครับ เตอร์สีเขียวโอ้ยไม่โดน โดนโอ้ยลงไม่โดน โดนโดนโดน เราจะต่อกำแพงแล้วพังทำลายกำแพงกันไหม ต่อให้เป็นกำแพงขึ้นมาเอาปะ กำลังสร้างกำแพงนะครับป้องกันไว้ไม่ให้ออกมาครับ อ่าเดี๋ยวป้าส่งให้นะครับ ออกไม่ได้กันแล้วครับต่อกำแพงไว้ครับ ปิดไว้ครับ พร้อมยัง สามสองหนึ่งโอ้ย พุ่งทะลุกำแพง เอาไปเร็วไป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 ตามทางลูกศรนะครับ อาตานี่อาโยนเร็ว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  โอ้สุดยอดเลย เอาเอาเอา ไอ้ลองที่โชดเข้าไหม เออ โอ้แม่นมากแม่นมาก ไปแล้วครับไปแล้วครับ โอ้ ไป โอ้โห ทางสะพานเชือกสะพานเชือกโอ้ยากยากยาก สะพานเชือกยากมาก โอ้โอ้ โอ้ มาถึงก่อนอีกแล้ว สนุกดีนะ มาทะลอกเลยครับนี่ โอ้ คนเริ่มมาทยอยมาเยอะแล้ว บัตรที่นี่ก็ราคาไม่แพงมากนะตกคนละผู้ใหญ่ร้อยแปดสิบเด็กก็สี่ร้อยกว่าบาทห้าร้อยนะ รวมแล้วก็ถุงเท้าสามคนรวมถุงเท้ารวมค่าเข้าด้วยก็ประมาณ หนึ่งพัน บาทนี่ตอนนี้คนกำลังเข้ามาเยอะเลย
กินอะไรดีลูก